สวัสดีครับวันนี้พบกับผมลาสนะครับวันนี้เราก็จะมาตีปราสาทเหมือนเดิมนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะก็จะตรงกับวันของตัวคริสนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มตีกันเลยนะโดยมาดูที่ทีมของผมก่อนนะครับอย่างแรกนะครับตัวของเพื่อนที่ยืมผมแนะนำเป็นตัวธาตุไฟอะไรก็ได้นะ แล้วก็ตัว leader นะครับก็จะเป็นตัวธาตุไฟอะไรก็ได้เหมือนเดิมเลยนะครับก็ผมจะตั้งไว้เป็นตัวของ
จงเผชิญหน้ากับขุมนรกในโลก
เดลโรดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มไล่ของกันเลยนะ ของตัวแรกนะครับนั่นก็คือทางด้านของตัวเซอินนะครับเซอินผมจะใส่เป็นทางด้านของตัว2จุดอ่อนนะครับ2ตอบโต้นะครับแหวนเป็นแหวนเด้งเลือดแล้วก็ไม่สนพลังป้องกัน500นะครับ เหตุผลที่วันนี้ใส่แหวนนี้เพราะว่าทางด้านของตัวอำพรางเนี่ยเราจะใช้ทางด้านของตัว skill heal ของตัวฮายองเนี่ยบ่อยมากขึ้นนะครับทำให้ตัวเซอินเราเนี่ยเลือดเต็มตลอดนะดังนั้น ตัวไม่ใช่อำพรางสิทางด้านของตัวคุ้มคลั่งเนี่ยจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับการลงวันนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราเป็นตัวฮายองฮิวเนาะ ส่วนตัวทางด้านของตัวต่อมานะครับนั่นก็คือทางด้านของตัวไอรีนนะไอรีนผมจะใส่เป็นทางด้านของตัว2เลือดนะครับเกาะผมอันนี้ก็ยังไม่ได้ขัดเหมือนเดิมนะก็เอามาแค่ให้มันยืนได้10นาทีเหมือนเดิม แล้วก็ตัวราเชลก็เหมือนกันนะครับก็เป็นเกาะมิดอเวกไม่เฉยนะครับก็ถ้าเกิดมิดอเวกกับอเวกเนี่ยเลือดมันจะต่างกันที่ 1,000 นะครับก็เอามาให้มันพอยืนได้นะครับถ้าเกิดยืนได้10นาทีแล้วไม่จำเป็นต้องมิดอเวกก็ได้นะสำหรับบางคนที่พอเล่นแล้วมันยืนได้10นาทีนะครับ ตัวต่อมาจะเป็นทางด้านของตัวแอเรียลนะครับแอเรียลก็จะใส่2เลือดเหมือนกันนะก็เอาให้แค่ยืนได้10นาทีนะครับส่วนเกาะที่ขัดแล้วเนี่ยคือผมขัดไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับเอาไว้ลงทางด้านของตัวทีมสะท้อนนั่นเองนะ ตัวต่อมาจะเป็นทางด้านของตัวฮายองนะครับฮายองเนี่ยเราจะบังคับเป็นที่อาวุธนะครับอาวุธผมแนะนำเป็นอาวุธของบอสนะครับแล้วก็ใส่เป็นทางด้านของตัว1คีนะครับ1อ่อนนะครับที่จริงจะใส่อะไรก็ได้นะแต่ ของผมเนี่ยจะใส่เป็นทางด้านของตัว1 critical นะครับแล้วก็1จุดอ่อนนะครับก็ต้องขัดเงาด้วยนะคือมิดอเวกเสร็จขัดเงาด้วยนะครับแล้วก็จะบังคับที่แหวนนะครับแหวนผมแนะนำให้มีทางด้านของตัวเพิ่มพลังเวทอีก 14% นะครับส่วน gem ก็ให้มีเพิ่มพลังเวท 50% จะดีมากนะครับสำหรับการฮิลของตัวฮายองจะได้มากๆนั่นเองนะครับสำหรับการใส่ของประมาณนี้นะ แล้วก็สำหรับวันคริสเนี่ยมันต้องมีทางด้านของตัว gem เพิ่มอัตราการต้านสถานะผิดปกติ 50% ช่วยด้วยนะถ้าเกิดสำหรับคนไม่มีก็ไม่เป็นไรนะฮายองอาจจะได้ล้างบ่อยหน่อยนะครับแต่สำหรับคนที่มีก็จะช่วยได้บางครั้งทำให้ฮายองไม่ต้องล้างนะครับสำหรับ gem เม็ดนี้นะ มาดูที่ตัว skill ผู้เล่นนะครับปรับตามนี้เลยนะครับสีแดงทั้งหมดแล้วก็สัตว์เลี้ยงเป็นตัวเคลนะครับไปเริ่มกันเลยนะครับไปเลย ก็เปิดมาเราจะใช้ skill บนของฮายองดูลาดราวไปก่อนนะครับว่าตัวรุกอีกทีมจะเปิดทางด้านของตัว skill ยกโล่ไหมนะ รุกไม่ได้เปิดยกโล่อย่างนี้เราจะใช้เป็น skill บนแล้วก็นกไฟไปก่อนนะครับ
จงมอบพลังให้แก่
ก็คือตัวแอเรียลเนี่ยเราจะล้างเฉพาะตอนที่รุกมันเปิด skill ยกโล่อย่างนี้เปิดมาปุ๊บเราเปิด skill ล่างของแอเรียลเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอนกไฟไปก่อนนะเมื่อกี้กด skill ผิดนิดหน่อยนะครับ เราจะ skill ล่างของแอเรียลเลยนะครับ
พลังแห่งแสงดาวจงฉายแสง
และหลังจากนั้นผมคิดว่าจะ skill บนของแอเรียลแล้วเราจะให้เซอินเริ่มสับนะ ติดเดทมาอย่างนี้ล้างก่อนนะล้างไม่ทันด้วยสวยแล้วอย่างนี้ นั่นไง ไอรีนเราเสียชีวิตแรกไปแล้วนะครับก็อันนี้ไอรีนยังมีตายเกิดนะทำให้
แห่งแสง
ไม่จำเป็นต้องรีเกมก็ได้นะครับเมื่อกี้ผมพลาดเองนะเมื่อกี้กด skill พลาดนะครับควรจะ ล้างก่อนนะในจังหวะเมื่อกี้ เซอินเราเริ่มสับได้แล้วนะ
ศัตรู
โอ้โหสับติดบล็อกด้วย อย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เก็บตัวเก็บตัวรุกกับชานเชลเลอร์ช้าเนี่ยจะทำให้ damage เรา ทำได้นานขึ้นนะครับก็ damage อาจจะไม่ถึง 500,000 นะ คือยังไงวันนี้ก็ต้องถึง 500,000 นะครับไปเลย ถ้าเกิดตัว skill ของตัว Awake ของเซอินมาอย่างนี้เราให้ใช้ skill Awake ไปก่อนเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้สับแรงขึ้นนั่นเองนะ
ที่ต้องติดอยู่กับเงาแห่งปีศาจ
ดาบนี้ขอติดคิได้ไหม คือไม่อยากเล่นนานกับตัวลุกนะครับ โอเคสวยงามมากนะครับดาบนี้ติดคิไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ต่อมาเราจะหมายหัวตัวชานไว้นะ
บนคุณแห่งดวงดาวจงแผ่กระจาย
หลังจากมาร์คหัวเสร็จเราจะเริ่มโจมตีเลยนะครับ
อ่อนหัดนัก ฉันจะทะลวงให้สิ้น
คริสของอีกทีมยังมี cooldown อยู่นะครับดังนั้นผมจะให้สับก่อนแล้วค่อยล้างทีหลังนะ
กว่านี้หน่อย เสียงกรีดร้อง
เนี่ยมันผมว่ามันจะติดประมาณเศษวินะครับอันนี้ถือว่าเปิดสวยอีกแล้วติดคีรอบนี้ คือก่อนหน้านี้ผมเนี่ยเสียเวลากับการเก็บลุกแล้วก็ชานเชลเลอร์นานมากนะครับ
การปลอบประโลมแห่งแสง
ก็เก็บ ลุกตัวเดียวผมล่อไป5ดาบอะคือแบบทำให้แต้มมันไม่ถึงนะครับ อันนี้เราจะเติมนกไฟก่อนนะเพราะว่านกไฟเราหมดแล้วนะ หลังจากนั้นค่อยเริ่มสับต่อนะ ก็ดาบนี้ขอติดคีได้ไหมอย่าติดบล็อกเลยนะ สวยงามติดคีอย่างนี้เราชอบนะครับ ต่อมาเราก็จะใช้ skill ลด cooldown นะครับ เตรียมตัวของตัวล้างสถานะไว้นะ คือ skill ร่างของแอเรียลแล้วก็ skill ร่างของตัว ราเชลเนี่ยจะมีลด cooldown 30 วินาทีนะครับ ผมคิดว่าอีกทีมจะติดเศษวิอยู่นะ น่าจะใช้ skill ยังไม่ได้นะ น่าจะตีปกติมาก่อนนะครับ เนี่ยมันจะติดเศษวิอยู่นะ ทำให้เราสามารถใช้ skill ล้างได้นะครับ อันนี้ต้องคำนวณดีๆนะ ถ้าเกิดคนที่ไม่แม่นจริงๆก็ดูของผมไว้ก่อนนะ เราจะล้างแล้วก็เปิดไม่น่าล้างนะครับ น่าจะเปิด skill คือไอ้ประมาณเหลือประมาณ 15 วิแล้วก่อนที่มันจะใช้ skill เนี่ย มันส่วนใหญ่มันจะติดเศษวินะครับ ก็คือติดวิ 1 2 วิแล้วก็ไม่ได้ใช้ skill นะทำให้ตัวฮายองของผมล้างได้ในจังหวะที่เมื่อกี้นะครับ ต้องดูดีๆนะเศษพวกเศษวิเนี่ย ถ้าเกิดคำนวณพลาดก็คือเมื่อกี้ ถ้าเกิดตัวคริสได้เปิด skill เนี่ยตัว มีน่าจะมีสักตัวของเราตายนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีตัวติด death อยู่เมื่อกี้นะครับ อันนี้เราจะล้างก่อนนะ เพราะว่าอีกทีมเหลืออยู่ 10 วินะ
เพื่อทุกคน
อันนี้ผมคิดว่าน่าจะมีเศษวิอยู่ แต่อันนี้ไม่มีแล้วอย่างเงี้ย คืออย่างนี้เขาอ่ะอันนี้อย่างเงี้ยอย่างเมื่อกี้เนี่ยมันมีเศษวินะ ผมพูดผิดนะครับ คือเมื่อกี้เนี่ย คือหลังจากเราใช้ skill เสร็จนะอีกทีมจะใช้ skill นะครับ ถ้าเกิดมันติดเศษวิก็คืออีกทีมจะไม่ได้ใช้นะครับ
พลังแห่งแสงดาว
เราต้องรีบล้างแล้วนะจังหวะนี้ ตัวคริสอีกทีมน่าจะติดเศษวิอยู่นะ ไม่ติดด้วยอย่างนี้ซวยแล้วนะ ตัวไหนตายเนี่ย ไอรีนอย่าเพิ่งติดนะลูก ชีวิตสุดท้ายของลูก ปั๊บโอเคไม่โดนอย่างนี้สวยนะ คือเมื่อกี้ผมคำนวณเศษวิว่าพลาดนะครับ เกือบซวย
การปลอบประโลมแห่งแสง
ไม่โดนไอรีนอย่างนี้เราสับต่อนะ
ทุกคน
ไอการคำนวณเศษวิเนี่ยมันมีโอกาสพลาดสูงนะอย่างเงี้ย อย่างเช่นเมื่อกี้ผมดูไว้แล้วแบบ 15 วิเนี่ยมันต้องติดเศษสักวิ 2 วิแล้วก็ไม่ได้ใช้ skill นะครับ แต่เอาไปเอามามันก็ได้ใช้นะ ก็ต้องดูด้วยว่ามันตีติด speed บ่อยไหมนะครับ ถ้าเกิดมันตีติด speed ตีโต้กลับไปกลับมาเนี่ยพวกเศษวิเนี่ยมันจะหมดพอดีนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ตีติด speed แล้วก็ตีติดโต้เนี่ยมันจะ เศษวิมันจะเหลือนะ ก็มาดูต่อมาเลยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เรื่องการวน loop skill นะครับ loop skill จะเป็นทางด้านของตัว skill สับของตัวราเชลนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมจะไปเลือกที่พวก skill ของการลด cooldown ของตัวแอเรียลไม่ก็ราเชลนะ เพราะว่ามันจะทำให้เผื่อเราติดเศษวิยังไงเนี่ย มันก็จะหมดพอดีนะครับ
พลังแห่งแสงดาวจงฉาย
ก็คือมันจะแบบเคลียร์วิพอดีนะ อย่างนี้เราต้องล้างก่อนนะ ถ้าเกิดมีตัวติด dead มาอย่างนี้ ล้างก่อนแล้วค่อยเปิด skill ของตัวราเชลนะครับ เอ้ยไม่ใช่ราเชลสิ ตัวเซอินนะ เริ่มสับต่อเลยนะ
ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย
เขาเรียกว่าอะไรตัววันคริสเนี่ยจะทำ damage ได้ยากหน่อยนะครับ เพราะว่า passive ของ ลาเชลเราไม่ติดนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราดู passive ของลาเชลเนี่ยมันจะมีเพิ่ม เนี่ยมันจะมีเพิ่มอัตราจุดอ่อนเพิ่มความเสียหายจุดอ่อนให้กับทีมนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ติดเนี่ย ก็จะทำ damage ได้น้อยลงนะ นกไฟยังไม่หมดแต่ติดบล็อกแล้วก็ damage ไม่ค่อยเข้านะครับ ถือว่าวันนี้อาจจะลงยากนิดหน่อยเนาะ
พลังแห่งแสงดาวจงฉายแสงลงมา
ผมคิดว่าเราจะล้างก่อนนะครับ เพราะว่าอีกทีมน่าจะได้ใช้ skill death มาแล้วนะ ผมกลัวราเชลผมตายนะ นกไฟก็ต้องเติมอีกนะ คือตอนนี้เหลือ2นาทีแล้วนะครับ damage เราจะทำทันไหมก็ต้องมาดูนะ สับต่อเลย สับเรื่อยๆนะ ห้ามหยุดนะครับ
ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย
โอ้โห สับติดบล็อก เริ่มติดบล็อกแล้วนะ เริ่ม damage ไม่ค่อยขึ้นแล้วนะครับ เหลือ2นาทีกับ damage ที่ต้องทำได้อีกประมาณ 200,000 นะ เพื่อเราจะได้กวาดล้างได้นะ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ 2นาทีไม่รู้ว่าจะเร่ง damage ทันไหมนะ เซอินสับติดขี้หน่อยลูก สับติดขี้หน่อย อย่างนี้สวยนะ เพราะว่าเราใส่ gem โอเค สวยอีกรอบนะครับ ก็คือเมื่อกี้เนี่ย อีกทีมเปิดมาไม่ติด death เพราะว่าเรามี gem ต้านทานสถานะ 50% นะครับ แล้วก็สับติดขี้อย่างเมื่อกี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีนะ อยากให้สับติดขี้เรื่อยๆนะครับ skill awake ของราเชลมาอย่างนี้ขอสับอีกสักครั้งก่อน skill awake จะโดน ลดเกรดไปนะ
ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย
โอ้โห ไม่ติดขี้ด้วย เหลือเวลาอีก1นาทีนะครับ อย่างนี้เราก็ต้องล้างนะ ล้างไปเลยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าเกิด skill มันใกล้กันอย่างเงี้ยคือ 80 วิกับ 90 วิเนี่ย ให้เราล้างไว้เลยนะ ไม่งั้นเสี่ยงมากๆนะครับ ถ้าเกิดไปล้างช่วงใกล้ๆแล้ว cooldown เราไม่ทันเนี่ย มันจะเจอ double death ตายไปเลยนะครับ ถ้าเกิด cooldown มันใกล้ๆกันแบบเมื่อกี้10 วิเนี่ย ห่างกัน 10 วิอย่างเงี้ย เราล้างไว้เลยนะ คือเราต้องเตรียม skill ล่างของฮายองเราให้พร้อมด้วยสำหรับการล้างนะครับ เราจะสับต่อเลย หลังจากนั้นค่อยเติมนกไฟนะ แล้วก็วันของคริสเนี่ยไม่จำเป็นต้องเน้นไปทางด้านของการเปิด skill บนของฮายองนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเสีย turn แล้วก็เสียเวลามากๆนะ damage เราจะไหลไม่ทันนะครับ มันจะเก็บ damage ได้ไม่ทันนะ ขนาดอันนี้ไม่ได้เปิด skill บนของฮายองยังเก็บไม่ทันเลยนะครับ แทบไม่ทัน
ดวงวิญญาณผู้ล่วงลับเอ๋ย
ไม่นะ โอเคเราเติมนกไฟทันนะครับ เมื่อกี้นึกว่าลืมกด skill นะ ขอเติมอีกสัก2ดาบได้ไหม ทันไหมเนี่ย ทันเถอะนาทันเถิด
ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย
โอ้โห ติดบล็อกด้วย วันนี้จะ damage ถึงไหมเนี่ย โอ้โห อย่างนี้ สวย สวยไหม สวยหรือซวย โอเค damage ถึงพอดีนะ เมื่อกี้คิดว่าแบบเราน่าจะสับได้2ดาบนะครับ ผมกด skill พลาดช่วงท้ายนะครับ เมื่อกี้เราควรจะไม่ใช้ skill ของตัวนกไฟก็ได้นะ รีบสับไปก่อนนะครับ แต่ damage ก็ยังถึงนะ ถึง 500,000 แบบปริมๆนะครับ เพราะว่ามันขาดตัวของ passive ลาเชลทำให้เราเล่นได้ยากขึ้นนะสำหรับปราสาทวันนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปนะครับ ผมก็ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ